อ่ะเชิญครับ เชิญขยับเมาส์ตามใจชอบ แล้วก็พูดใส่นี่ด้วย รูอยู่นี่ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มน้ำเต้าหู้หวานน้อย วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่ชื่อว่า RTMMS Real Time Machine Monitoring System หรือว่าระบบตรวจสอบเครื่องจักรแบบ Real Time ค่ะ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบและควบคุมการทำงานของเครื่องจักรโดยอัตโนมัติ ผ่านการใช้เซ็นเซอร์วัดการสั่นสะเทือนแบบ Real Time ซึ่งสามารถติดตามการทำงานของเครื่องจักรได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
System Capability นะคะ มี Monitoring แสดงสถานะการเชื่อมต่อของเซ็นเซอร์และการสั่นสะเทือนในช่วงเวลาต่างๆนะคะ โดยใช้กราฟแสดงผล อีกทั้งยังมีข้อความและ LED แสดงสถานะเครื่องจักรค่ะ มี Notification นะคะ การแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Telegram และมีเมื่อมีการเกิดข้อผิดพลาด หรือเมื่อระบบทำงานไม่ถูกต้อง โดยสามารถใช้ปุ่ม Reset และส่งข้อความ Reset ผ่าน Telegram ได้ค่ะ แล้วก็มี Control ระบบควบคุมการทำงานผ่านปุ่ม Reset ที่เชื่อมต่อกับการตั้งค่าสถานะ LED และแจ้งเตือนความล้มเหลวของเครื่องจักร โดยสามารถ Reset ข้อมูลได้ตามต้องการค่ะ อันสุดท้ายนะคะเป็น Data Storage ข้อมูลการแจ้งเตือนและสถานะการทำงานจะถูกเก็บและแสดงผลในหน้าจอ เพื่อให้สามารถตรวจสอบประวัติการแจ้งเตือนได้ค่ะ
ค่ะสำหรับ flowchart นะคะ เป็นการทำงานแบบวนลูปค่ะ เริ่มด้วยปุ่ม Reset ระบบจะทำการแจ้งเตือน Machine Working ผ่านระบบ Telegram เครื่องจักรจะเริ่มการทำงานแสดง Machine On จากนั้นรับค่าเซ็นเซอร์เป็น 01 แสดงข้อมูลเป็นกราฟ แปลงค่า 01 เป็นไม่สั่นสั่น จากนั้นระบบจะทำการนับจำนวนการสั่น หากสั่นไม่ครบ 10 วินาที จะทำการรับค่าจากเซ็นเซอร์ต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากสั่นครบ 10 วินาที ระบบจะทำการหยุดรับค่าจากเซ็นเซอร์ แจ้งเตือน Machine Error เครื่องจักรหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ และจะทำการแสดง 10 อันล่าสุดใน Recent Alert หากทำการซ่อมแซมเครื่องจักรเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Reset ระบบจะเริ่มการทำงานอีกครั้งค่ะ
อันนี้คือ Overview ของ Node-RED ทั้งหมดนะคะ
อ่ะเอาไปก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดู
ตรงอันนี้เป็น Monitoring Flow นะคะ เริ่มจากเราจะรับค่าการสั่นผ่าน Vibration MQTT นะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะแปลงไฟล์เป็น JSON เพื่อให้มันเป็นกราฟแบบนี้ค่ะ โดยหน้าแดชบอร์ดนะคะ เราจะมีทั้งหมด มีบอกว่าเครื่อง on หรือ off นะคะ โดย on จะเป็นสีเขียว off จะเป็นสีแดง แล้วก็มีกราฟนะคะ บอกว่าสั่นสะเทือนตั้งแต่ค่า 0 ถึง 1 ค่ะ แล้วก็มีแจ้งเตือนข้อความแจ้งเตือนบอกนะคะ ว่าเมื่อมันเกิด alert มันจะขึ้นคำว่า alert ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีปุ่ม reset นะคะ เอาไว้ reset สำหรับค่านะคะ เพื่อให้รับค่าใหม่ แล้วก็มี ค่านะคะบอกว่า เรา alert ล่าสุดเมื่อไหร่บ้างนะคะ 10 ค่าล่าสุด แล้วก็มีอันนี้นะคะ บอกว่า alert ไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งค่ะ อันนี้จะเป็นแสดงสถานะการเชื่อมต่อของเซ็นเซอร์และกราฟการสั่นสะเทือนในช่วงเวลาต่างๆ เพื่อตรวจสอบความผิดปกติหรือการหยุดการทำงานของระบบนะคะ โดยเราจะรับค่าจาก Vibration MQTT เข้ามาแล้วก็แปลงเป็นไฟล์ JSON เพื่อให้มันพลอตออกมาเป็นกราฟแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ 0 ถึง 1
ในส่วนของ Notification Flow นะคะ ในส่วนนี้ Telegram Bot จะถูกเชื่อมต่อเพื่อส่งการแจ้งเตือนเกี่ยวกับสถานะของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ เช่น เมื่อเครื่องจักรพบปัญหาหรือข้อผิดพลาด ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือน Machine Error หรือ Machine is now working เมื่อได้รับการรีเซ็ตแล้ว ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถ ดำเนินการแก้ไขได้ทันทีค่ะ ต่อไปคือ Control Flow นะคะ ในส่วนนี้ จะเน้นที่การควบคุมสถานะการทำงานของเครื่องจักรผ่าน Telegram Bot เราสามารถส่งคำสั่งเพื่อรีเซ็ตเครื่องจักรและปรับสถานะของ LED ได้ เมื่อกดปุ่มรีเซ็ตระบบจะทำการรีเซ็ตเครื่องจักรและแก้ไขสถานะต่างๆ ให้เครื่องจักรกลับมาทำงานได้อย่างปกติค่ะ ส่วนของ Data Storage นะคะ ในส่วนนี้เราจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการแจ้งเตือนต่างๆ เช่น การตรวจสอบการสั่นสะเทือน และการแจ้งเตือนข้อผิดพลาดของเครื่อง ข้อมูลเหล่านี้จะถูกเก็บไว้เพื่อให้เราสามารถทบทวนและวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงสามารถดูข้อมูลการแจ้งเตือนล่าสุดได้ค่ะ
อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ เราจะเริ่มจาก มันรับค่า ว่า vibration sensor เนี่ยมันสั่นหรือว่ามันไม่สั่นนะคะ ก็จะรับไปเรื่อยๆ ถ้ามันสั่นติดต่อกันไม่เกิน 10 วินาที หรือตามเวลาที่เราตั้งไว้เนี่ย มันก็จะรับไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะครบนะคะ ก็ไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ พอมันถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ มันก็จะส่งแจ้งเตือนไปทาง Telegram นะคะ
อืม
แล้วพอเรากด reset มันก็จะแบบเริ่มอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาต เป็นการนำเอาไปใช้นะคะ อันแรกก็คือใช้ในการตรวจสอบสภาพเครื่องจักรค่ะ ข้อมูลการสั่นสะเทือนเนี่ยสามารถใช้ในการตรวจสอบสภาพของเครื่องจักร เพื่อตรวจจับความผิดปกติที่อาจบ่งชี้ถึงการเสื่อมสภาพหรือความเสียหายได้ค่ะ 2ก็คือระบบแจ้งเตือนนะคะ การแจ้งเตือนเนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้ ตรวจสอบเครื่องจักรแบบเรียลไทม์นะคะ เพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันทีเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น อันที่ 3 คือการคาดการณ์การบำรุงรักษาค่ะ ก็คือวิเคราะห์ข้อมูลการสั่นสะเทือนในระยะยาวสามารถใช้ในการวางแผนการคาดการณ์ว่า เราจะต้องบำรุงรักษายังไงหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ อันที่ 4 คือการบันทึกข้อมูลนะคะ การบันทึกข้อมูลการแจ้งเตือนข้อมูลเซ็นเซอร์ สามารถใช้ในการวิเคราะห์ในอนาคตค่ะ เพื่อระบุปัญหาที่อาจเกิดซ้ำหรือแนวโน้มที่อาจต้องการตรวจสอบหรือว่าควรปรับปรุงนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เออผมสนใจการคิดหลักการว่า10วินาทีคุณคิดยังไงครับ
ค่ะ
10ไอ้ที่มันสั่น10วินาทีเนี่ยใช้กลไกอะไรในการ track ว่ามันถึง10วินาทีแล้ว
อยู่ตรงไหนนะ
มันนับตรงนั้นปะ
นับยังไงอ่ะผมไม่ผมพยายาม track อยู่เนาะ
ตรงกราฟอะค่ะ
มันดูที่กราฟเหรอ
ดู ใช่ค่ะถ้ามัน
คือมันจะส่งค่าทุกๆ1วินาทีใช่ไหมคะแล้วถ้ามัน
อืม
วนไปครบ10วินาทีมันก็จะ
อ่ะต้อง node ไหนของคุณเป็นตัวเก็บ logic นั้นไว้ว่าเมื่อ10ไอ้คำว่า10วินาทีของคุณเนี่ย มันอยู่ในไหนอะกลับไปหน้า flow คุณได้เลยเนี่ย node ไหนอะครับเป็นตัวที่ดู
อันนี้
โอเค
แบบความต่อเนื่องของกราฟ
อ่าแล้ว node นี้มันรับข้อมูลมาแล้วมันเก็บอะไรในนี้ป่ะ สมมติว่าเพราะว่ามันได้ข้อมูลสมมติว่าได้เลขหนึ่งมาเรื่อยๆเนี่ย มันรู้ได้ยังไงว่าตอนเนี้ย มันมีเลขหนึ่งนานมาแล้ว10วินาทีอะไรเงี้ยมันรู้ได้ยังไงเอ่ย
คืออันเนี้ยในเนี้ยเราก็จะบอกว่าให้มันเช็คความต่อเนื่องใช่ไหมคะถ้าครบมันจะส่งเลขหนึ่งทั้งหมดทุกๆ1วินาทีใช่ไหมคะ
อืม
แล้วถ้าส่งครบหนึ่งครบ10อันมันก็เลยจะแจ้งเตือน
ใช่ใช่แล้วไอ้ความต่อเนื่องคุณอ่ะมันเก็บไว้ในโครงสร้างข้อมูลยังไงมันรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มัน มีหนึ่งมาแล้ว5ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเก็บอะไรเหรอมันรู้ได้ไงอ่ะ ที่ถามไม่ได้กลัวนะไม่รู้จริงๆผมอยากรู้ไงเนี่ยก็เป็นตัวอย่างว่าถ้าคุณมีโค้ดให้ผมเปิดผมก็รู้แล้วเนาะแต่ไม่มีไงไม่มีผมก็ไม่ผมก็ถามไปเลยว่า
เอาเปิด อ๋อ
ไม่เเอามา
ก็อยากรู้อะว่ามันจะทำงานยังไงไง
เออเปิดมาไปเอามา
ก็เปิดมาก็จบไงก็บอกแล้วว่าให้เปิดโค้ดให้ดู ใช่ไหม ไม่เพราะนี่มันคือหัวใจของคุณไงผมก็ต้องถามไงไม่งั้นมันไม่รู้จะทำไงต่อ
คือหนูคิดว่าอาจารย์อ่ะจะให้มาเปิดให้ดูทีหลังอยู่แล้วไงหนูก็เลย
เอา ไม่เร็วให้เปิดดูตอน present หนึ่ง
ไม่ตอนนี้เลย ทุกท่านเปิดให้ดูตอนนี้เหอะใช่ไหมชีวิตคุณจะง่ายกว่าเยอะอะไม่งั้นคุณก็ตอบไปเหอะไม่ตรงใจผมหรอก งั้นถามอย่างอื่นก่อนครับ ทีนี้คุณคิดว่าอัลกอริทึมนี้ เจ๋งพอหรือยัง ในการ detect แบบนี้
ยังไม่ขนาดนั้น
สำหรับหนูที่มีความรู้อยู่แค่นี้หนูคิดว่ามันเจ๋งแล้วค่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้คุณดูวิดีโอคุณเห็นอะไรไหมล่ะ
ค่ะ
คุณเขย่าแม่งชิบหายเลยอ่ะ
อ๋อใช่
แต่แม่งลั่นหนึ่งทีแปลว่า reset การนับใหม่เลย เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดผมดูที่คุณเขย่านี่คือเครื่องแม่งเสียแล้วนะเพราะมันเขย่าซะขนาดนั้นเลย เพราะนั้น
คือมันพักแป๊บหนึ่งปุ๊บมันลงเลยอะค่ะ
ใช่ไงก็คือจริงๆเครื่องอ่ะมันคงไม่คือถึงแม้ว่าเครื่องที่มันจะเสียเนี่ยมันก็คงจะไม่เขย่าแบบชิบหายไปว่ามันก็อาจจะมีหยุดนิดนึง
ใช่มันก็คงสั่นเฉยๆหนูว่ามันอยู่ที่เซ็นเซอร์อะ
เพราะนั้นผมก็เลยถามคุณไงว่า แล้วคุณคิดว่าคุณจะเอาแต่ว่าเอาใหม่จริงๆแล้ว มันไม่ต้องปรับที่เซนเซอร์ก็ได้นะแต่ว่าจริงๆมันมีวิธีคิด ความเสียหายได้มากกว่านี้นะ คุณลอง suggest หน่อยสิว่าสมมติว่าเซนเซอร์เดิมเนี่ย
ต่อกับแล้วนี่ไหม
แต่คุณเขย่าเยอะแล้วอะแต่ว่ามันลั่นอะคุณจะ พูดง่ายคือคุณจะ ignore ความลั่นยังไงได้บ้าง เพราะเราเป็น engineer นะเราจะไม่ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเพิ่มจะดีมาก เห็นไหม เซนเซอร์นี่มันก็ไม่ได้กากมากนะครับ แต่จริงๆแล้วคุณแค่หาวิธี detect ใหม่ได้ไหมล่ะ ให้มัน ไม่ค่อย sensitive กับความลั่น
เฮ้ย
ผม suggest ให้ คุณควรจะเก็บ duration ว่าย้อนกลับไป10วินาทีเนี่ยมีเลข1กี่ตัว ถ้ามีเกิน8ตัวแปลว่าเสีย ถูกป่ะถ้าผมคิดแบบนี้ มันจะลั่นสักตัว 2ตัว
อ๋อก็หมายถึงว่ามันก็จะนับไปเรื่อย
ผมก็ ignore มันไงแต่ผมไม่ได้สนใจว่า
มันต่อเนื่องไหม
มัน จะเกิดเมื่อไหร่ผมแค่สนใจว่าถ้าผมย้อนกลับไปช่วงเวลาเนี้ย ผมนับ1ได้กี่ตัวดีกว่า
ๆอืม ก็คือถ้าครบ10ก็จะอันนั้นเลย
แค่นั้นเอง อาจจะไม่ได้ครบ10ก็ได้อาจจะบอกว่าภายใน10วินาทีเนี่ย ถ้าเกิดมันสั่น สุดยอดเลยคุณจะได้1มา10ตัวใช่ไหม แต่ถ้าเกิดแต่ผมว่าอันนั้นมันเยอะไปไง คุณเอาบอกว่าถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันลั่นน่ะคุณก็บอกว่าเอาสัก8ตัวก็พอ ถ้ามันสั่น8ตัวใน10ตัวเนี่ย เจ๊งละ
อืม
แค่นี้มันก็จะเสถียรละเห็นไหมไม่ต้องไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์ด้วย
ก็ไม่ต้องเอาแค่แปดต่อเนื่องกันแต่ถึงมี 8 0 8 8
ก็คือใช่ใช่
ใน
อะไรอย่าง
ก็คือขอ
ภายใน 10
งี้ใช่ไหมคะภายใน
หนึ่งภายใน 10
วินาที
10 วิ
ตัวเนี่ยขอหนึ่งแค่8ตัวผมว่าเจ๊งละ
อ๋อ
แล้วคุณก็ปรับต่อได้คุณจะเอาหนึ่งกี่ตัวล่ะใช่ไหมถ้าคุณอยากให้มัน detect ได้ดีขึ้นคุณก็เอาหนึ่งน้อยๆหน่อยนะ
อืม
นะครับก็อยากดูโค้ดนะครับว่าคุณทำยังไงกันนะ
เปิดได้ยังเนี่ย
แต่ให้ผมเดานะผมว่าคุณเก็บหนึ่งไปเป็น array แน่นอน เก็บเลขหนึ่งใส่ array ไปเรื่อยๆใช่ไหม พอของเข้ามาใหม่คุณก็เตะตัวเก่าทิ้งเอาตัวใหม่ยัดเข้าไป แล้วก็ดูว่ามันมีหนึ่งกี่ตัว
ใช่
ใช่
จริงๆเพราะนั้นโค้ดคุณเกือบได้แล้ว เพราะว่าคุณก็แค่แทนที่จะเป็น logic ที่ว่ามันจะต้องมีหนึ่งให้ครบ10ตัว คุณก็แค่บอกว่ามันมีหนึ่งแค่ถึงเท่านี้ตัว
เท่านี้
แค่นี้ก็เสถียรแล้วครับ คุณไม่ต้องมันเนี้ยมิเกี้ยโหแม่ง จริงๆจริงๆจะเวลาคุณถ่ายวิดีโอคุณก็น่าจะเอา take ที่มันเทพๆหน่อยดิที่แบบคุณเขย่าแล้วแม่งไม่ลั่นเนี่ย
คือมันไม่มี
ไม่ใช่ไงก็ไม่มีไงถ้าไม่มีแปลว่าอัลกอริทึมคุณก็เปลี่ยนได้แล้วอะนึกออกปะแปลว่าเปลี่ยนได้แล้วก็แบบขนาดคุณทอดซองเองยังไม่ได้ใช่ไหม
คือมันไม่มี
ฟัง
วันนี้จะได้ดูไหมครับโอเคมา โอ้ไม่ได้ทำแบบที่ผมคิดด้วยซ้ำ อันนี้ทำใช้ เขา อ๋อใช้เคาน์เตอร์โอเค
นับ
เพราะนั้นอันนี้ถ้าเพราะนั้นถ้าเกิดคุณใช้การทำแบบนี้คุณจะไม่สามารถทำสิ่งที่ผมพูดได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่เก็บว่าในอดีตอะมีหนึ่งเท่าไหร่ มันแค่บอกว่าตอนเนี้ยเมื่อไหร่เขาได้10แล้วจบ
แค่นับใหม่ไปเรื่อย
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเพราะนั้น วิธีมันต้องเปลี่ยนวิธีการเก็บข้อมูลนิดนึงคือแทนที่จะเก็บ flow เป็นตัวเลขอะเก็บเป็น array ที่มันมีเลขหนึ่งหลาย ๆ ตัว แล้วเวลาคุณมีหนึ่งเข้ามาใหม่คุณก็เตะตัวเก่าทิ้ง แล้วก็แค่ detect ว่าทุก ๆ ครั้งอะใน array เนี้ยห้ามมีหนึ่งเกิน 8 ตัว That's it
ๆอืม
นั่นแหละครับ ถ้าลงวิชานี้ใหม่ก็ทำแบบนี้นะครับ
โอ้โหมันอาจจะยากเกินไปสำหรับพวกหนู
โอ้ยโอ้ไม่ลงใหม่
โอเคครับไม่ยากไม่ยากแต่ว่าไม่ได้ว่าคุณสามารถคิดได้ไงว่าจะทำแบบนี้ไง
ไม่ แบบใหม่
แต่ว่านั่นคือ engineer แต่ว่า
อืม
implementation ผมไม่ได้ว่าอยู่แล้ว เออถูกไหมโอเคครับ ไม่มีปัญหาครับผ่านโอเคเลยนะครับทำได้ครบถ้วนทุกอย่างครับ แบ่งงานยังไงครับ แต่ละคนทำงานยังไงบ้างวางนะครับไม่เป็นไร เชิญทำงานอะไรครับ ไม่ได้คะแนนนะครับ แค่ทำเฉย
แล้วรวมกลุ่มแล้วก็ทำด้วยกัน
ใช่
อ๋อทำทุกคนทำเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะช่วยกันทั้งหมด
อ๋อโอเคโอเคครับอ่ะง่ายปานกลางยากโปรเจกต์นี้
ยาก
ยาก
ยากตอนแรก
ยาก อ่ะแสดงว่าไม่ยากแล้ว
คือพอเรา get แล้วอะมันคือตอนแรกอะหนูไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่า อันเนี้ยไปอันนี้เรายังไงมันคืออะไรแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็เข้าใจใช่
ก็ get โอเคงั้นก็ไม่ได้ยากแล้ว โอเค
ใช่
ยาก
ยากค่ะ
ยาก โอเค ส่วนใหญ่ยาก โอเคครับ ขอบคุณมาก เยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือในการ
เออ คืนด้วยไม่งั้นไม่ให้งาน